รถ SUV Plug-in Hybrid ขนาดกลางที่ทำให้ตลาดรถยนต์สั่นสะเทือน แบรนด์ Tank จาก GWM ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ อย่าง Tank 400 PHEV ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้น ทั้งด้านการออกแบบความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพการขับขี่ที่น่าสนใจคือรุ่น Hi สี่ Z Intelligent Edition ที่สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาที แต่ที่น่าสงสัยคือราคาที่เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ซึ่งอาจจะถูกพิจารณาเป็นราคาที่คุ้มค่าหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดไปการออกแบบภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง และทันสมัย พร้อมกับเอ เทคโนโลยีระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงทำให้ Tank 400 PHEV เป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่มีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายในการใช้งาน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดเจน ด้านหน้ามีการออกแบบใหม่ที่ดูทันสมัยกว่า พร้อมกับไฟหน้าเลดที่ส่องสว่างได้ไกลถึง สามสิบเอ็ดจุดหก เมตร และระบบมองเห็นกลางคืนแบบอินฟราเรดที่ช่วยให้การขับขี่ในตอนกลางคืนมั่นคงยิ่งขึ้นด้านข้างของรถยังคงความแข็งแกร่งเหมือนเดิม โดยมีหมุดย้ำโชว์บนซุ้มล้อและบันไดข้างที่มีตัวเลือกทั้งแบบพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้าและแบบยึดติดถาวร ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว และระบบปฏิบัติการ Coffee โอ เอส ที่มาพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียง Coffee จี พี ที ที่ช่วยให้การใช้งานรถยนต์สะดวก และสนุกสนานยิ่งขึ้นสำหรับผู้โดยสารด้านหลังยังมีหน้าจอความบันเทิงขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว และตู้เย็นขนาด ห้าจุดสี่ ลิตร ที่ช่วยให้การเดินทางมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านประสิทธิภาพการขับขี่รุ่น Hi สี่ T Intelligent Edition มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง ศูนย์ T และมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ที่ให้กำลังรวม สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ และสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงในเวลา หกจุดแปด วินาที ในขณะที่รุ่น Hi สี่ Z Intelligent Edition มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง ศูนย์ T และมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังรวมสูงถึง หกร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ และสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาทีที่น่าสนใจคือรุ่น Hi สี่ Z สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทาง สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าประทับใจสำหรับรถ SUV Plug-in Hybrid แต่คำถามที่น่าสนใจคือ Tank 400 PHEV นี้ จะสามารถแข่งขันกับรถ SUV Plug-in Hybrid อื่น ๆ ได้อย่างไร เช่น เอฟ ซี บี เบล ห้า ของ บิท และ Jetta Cross จี เจ็ดสิบ ที่มีราคาที่แตกต่างกันอย่างมาก และคุณคิดว่าราคา หนึ่งจุดหก ล้านบาท เป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ SUV Plug-in Hybrid ที่มีประสิทธิภาพ และความสะดวกสบายในการใช้งานนี้หรือไม่ ขอให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นล่างใต้นี้เลย